มาดูควันหลงจากเมื่อคืนนี่งานพลุคืนสุดท้ายเนาะพลุนานาชาติ พัทยา ขยะเต็มไปหมดเลยชายหาดบุหรี่ ซองขนมพวก ยางเนาะเนี่ยน่ะ เม็ด เปลือกถั่ว พลาสติกอะไร หลอด เต็มไปหมดเลยหนุนฝาเบียร์ ดูดูดูเขาเขี่ยบุหรี่ไปเนาะ เมื่อคืนนี่โอ้โหคนเยอะมาก เยอะแน่นจนแบบ แน่นมากอะคืนสุดท้ายเนาะคืนแรกก็ไม่ค่อยแน่น ว่าไงทุนเขากำลังมาเก็บไปเนาะทุนจากพลุอะ กำลังมาเก็บ พี่เขามาเป็นอาสาหลายคนอยู่มาเก็บแต่ก้นบุหรี่ว่ะเนาะเขาเอากระชอนมาทำที่เก็บ ก้นบุหรี่ <laughs> นี่อยู่แถวซอย6จ้ะ ขึ้นรถมาแล้วก็มาเดินเพราะว่าฉันมาประจำเนาะ ฉันมาเดินประจำไม่ใช่ประจำดอกบางทีตื่นสายก็ไม่มาวันไหนตื่นแต่เช้าก็มาบางทีเราเหนื่อยอะเนาะ มากับลุงลุงพาเดินเหนื่อย <laughs> ก็นอน อันนี้สงสัยจะ ทิ้งแล้วแหละเมาแล้วไม่เอากลับด้วยมีขวดโซดาด้วยเนาะ ไม่แตงเนาะ นู่นที่รองนั่งนู่น ไม่เอาไปนู่น ต้องเอาอะไรทับไว้ไม่งั้นมันปลิวเนาะ อู้ ไปดู ดูเนี่ยมีเศษ พลาสติกเศษอาหาร เต็มไปหมดเศษอาหารก็มีลูกชิ้นส้มตำเนาะ ยางเยอะนะยาง ยางเยอะมาก ยาง <laughs> ฉันก็ถ่ายไปเห็นไหมกล่องนี่นะ ยางนี่มากที่สุดเพราะว่าคนขายของเอายางมัดเนาะ ก้นบุหรี่โอ้ย ก้นบุหรี่เนาะ อะไรเนี่ย โอ้เราจุดพลุเล่นกันนี่ เศษพลาสติก ไป พามาดูควันหลงนิดนึง เขาไม่เก็บกลับบ้านด้วยเนาะ ไปไปไปละ มาเดิน แป๊บหนึ่งแล้วก็กลับห้อง